เมื่อทนายโนเนมไม่ค่อยมีคนรู้จัก ไม่มีเส้นสาย ไม่ได้ร่ำรวย ถูกจ้างให้ไปว่าความคดีชื่อดัง โดยที่มีผู้มีอิทธิพลเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรข้ามชาติ และเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล โดยในคดีนี้เนี่ยมันเหมือนกับการต่อสู้กับชีวิต ที่ชีวิตมักจะสู้เขากลับอยู่เสมอ และเขาจะเอาตัวรอดกับผู้มีอิทธิพลได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปอยากให้คุณ
온갖 잡쓰레기 들이 다 있어.
ได้ไปลองดู
내가 왜 빅마우스인지 똑똑히 보여줄 테니까.
Big Mouth การประกบคู่ของอีจงซอกและยุนอา ในบทบาทสามีภรรยาที่จะช่วยกันต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล โดยในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวคร่าวๆหลังจากดูจบสองตอนแรก ซึ่งจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนในเรื่องอยู่บ้าง ใครเนี่ยที่ไม่อยากฟังสปอยเนื้อหา แนะนำให้ไปเปิดดูกันมาก่อน หรือถ้าใครเนี่ยไม่ติดที่จะฟังเนื้อหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย อยากจะมาฟังก่อนที่จะไปดูกันเต็มๆเนี่ย ก็มาฟังต่อกัน Big Mouth หรือที่แปลตรงๆว่าปากใหญ่ แต่ในเรื่องนั้นเนี่ยความหมายคือการที่พูดเยอะแยะ พูดมาก พูดใหญ่ แต่ทำจริงไม่ได้ ซึ่ง Big Mouth ที่เป็น เอ็ม โอ ยู ที เอช เนี่ย เป็นฉายาในวงการการเป็นทนายของพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าพัคชังโฮ รับบทโดยอีจงซอก เป็นทนายที่มีอัตราการชนะคดีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากและเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเส้นสายคนใหญ่คนโต เงินทองก็ไม่ค่อยจะมี เรียกได้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะรุ่งทีไร เป็นอันที่จะต้องมีเรื่องตกอับดวงตกอยู่เสมอ แต่สิ่งหนึ่งในชีวิตของเขาที่นับว่าโชคดี คือการที่เขาเนี่ยมีภรรยาที่แสนน่ารัก ที่เธอมีชื่อว่าโกมิโฮ รับบทโดยอิมยุนอา เธอนั้นเนี่ยเป็นภรรยาที่คบกับพัคชังโฮมาตั้งแต่สมัยเรียนพวกเขาเนี่ยฝ่าร้อนฝ่าหนาว คอยอยู่เคียงข้างกันมาอย่างยาวนาน เป็นคนหนึ่งที่รู้จักกับพัคชังโฮพระเอกของเรามากกว่าใคร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยฐานะทางครอบครัวของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก เนื่องจากพระเอกนั้นเนี่ยก็ถูกหลอกว่าความเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชนะ อีกทั้งเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมา ทำให้กลายเป็นปัญหาของชีวิตคู่ของพวกเขา จนกระทั่งพระเอกของเรานั้นเนี่ยได้ถูกว่าจ้างให้เป็นทนายความคดีชื่อดังของคนมีอิทธิพล ซึ่งคดีนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าไปพัวพันจนต้องติดคุก หนำซ้ำเนี่ยยังถูกใส่ร้ายให้เป็น Big Mouth อาชญากรข้ามชาติ ผู้ที่เป็นนักต้มตุ๋นและเป็นนักค้ายาตัวฉกาจที่ทางรัฐบาลต้องการตัว ซึ่งตัวพระเอกนั้นเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่หลักฐานที่มันมีอยู่นั้นเนี่ยมันมัดตัวพระเอกทุกทางว่าเขานั่นแหละเป็นอาชญากรข้ามชาติ จึงทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกอย่างหนัก นั่นทำให้ภรรยาผู้เป็นที่รักเนี่ยจึงต้องเข้ามาช่วยสืบคดี เพื่อช่วยเหลือสามีของเธอให้ออกจากคุก และได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา เขาและเธอจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง อยากให้คุณได้ไปลองดู สิ่งหนึ่งที่น่าติดตามหลังจากที่เราดูไปได้สองตอน คือเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างดำเนินเร็ว มีปมปัญหาที่รอการเฉลย ความลับของตัวละครต่างๆ มันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยเราดูเพลินๆ ดูแป๊บๆเนี่ยก็จบไปแล้วสองตอน เรื่องนี้เนี่ยถามว่าเคร่งเครียดไหม ซีเรียสไหม เราว่ามันกลางๆนะ ซีรีส์เนี่ยยังพอมีช่วงให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายอยู่บ้าง ตัวบทเองเนี่ยก็ไม่ได้เน้นความสมจริงมากมาย อยู่ในระดับกำลังดี คือสมจริงแบบกลางๆ แต่เน้นเอามันๆ ดึงคนดูให้ดูต่อไปเรื่อยๆแบบไม่น่าเบื่อ จากที่ได้ดูไปสองตอนแรกบอกเลยว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ และทุกคนในเรื่องเนี่ยล้วนดูมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องในอนาคตด้วย ซึ่งดูแล้วเนี่ยพวกเขาไม่น่าไว้วางใจเอาซะเลย หนังเนี่ยค่อนข้างทำออกมาให้เรารู้สึกอยากรู้จักตัวละครอื่นๆให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้รู้ความลับ เพื่อที่จะได้สืบเสาะหาข้อมูลว่าใครกันนะคือ Big Mouth ซึ่งในสองตอนที่ดูไปนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะพาเราเนี่ยได้เห็นการต่อสู้ชีวิตของพระเอกในการอยู่ในคุก พร้อมกับรู้จักตัวละครต่างๆที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับพักชังโฮ ซึ่งในระหว่างที่เขาดำเนินเรื่องหลักของพระเอกนั้น เขาเนี่ยก็จะพาเราย้อนไปดูในอดีตความรักของพระเอกและนางเอก ซึ่งซีนพวกนี้แหละที่จะทำให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจและผูกพันกับสองพระนางมากยิ่งขึ้น เพราะคิดว่าหลังจากที่พระเอกเข้าคุกไปเนี่ยซีนที่พระนางอยู่ด้วยกันเนี่ยเราว่าก็น่าจะน้อยมากๆ เขาเนี่ยจึงพยายามหยอดโมเมนต์ของพระนางอยู่เรื่อยๆ เพื่อเก็บไว้ใช้ในตอนที่พระนางเนี่ยต้องช่วยเหลือกัน ให้เราได้ซึ้งให้เราได้อินตามกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งพอถึงจุดๆนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาหยดหยอดกับเราไว้นี่แหละ มันจะได้ใช้อย่างแน่นอนในตอนท้ายเรื่อง และเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คนเขียนบทวากาบอนมาซะด้วย บอกเลยพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย และถ้ามันมีกลิ่นอายวากาบอนมาเนี่ยแสดงว่าโมเมนต์ของพระนางที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะน้อยแบบที่เราคาดการไว้ และเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ผู้กำกับ While You Were Sleeping Hotel Del Luna และ Start Up โอ้โห บอกเลยว่าทั้งสามเรื่องนี้เนี่ยเราดูหมดแล้ว และก็ค่อนข้างชอบ คือจังหวะในการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างสนุกนะ ทุกๆท้าย อี พี เนี่ยจะมีอะไรให้เราลุ้นอยู่ตลอดเวลา บอกเลยว่าคือคาดหวังแล้วว่ามันจะต้องมันอะคือดูแล้วเนี่ยซีรีส์มันฟอร์มใหญ่อะมันฟอร์มยักษ์อะด้วยพระนางที่เป็นอีจงซอกและยุนอาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องมาด้วยความไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และถ้าหาก Extraordinary Attorney Woo เนี่ยเป็นซีรีส์ทนายที่ดูง่าย น่ารัก ลึกซึ้ง ดูไปยิ้มไป Big Mouth เนี่ยก็คงจะเป็นซีรีส์ทนายที่ดุเด็ดเผ็ดมัน พร้อมฉากบู๊ที่ให้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง เป็นซีรีส์ทนายเหมือนกัน แต่ความรู้สึกในการดูเนี่ยมันคนละแบบเลย ซึ่งนี่แหละมันคือข้อดีของซีรีส์เกาหลี ที่เขาเนี่ยมีความหลากหลายรูปแบบให้เราได้ดู ให้เราได้เสพ ให้เราได้สัมผัสสองเรื่องนี้เนี่ยใครที่ดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเนี่ยเราแนะนำเลยว่าเก็บมันทั้งสองเรื่องเลย และชีวิตคุณจะไม่ว่างอีกต่อไป เพราะดูแต่ซีรีส์มันแทบจะทุกวันเลย และถ้าหากใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวหนังหรือซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย